สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอบอยเคลียร์ชัด Channel นะครับ ครั้งนี้ฮะกลับมาอัปเดตดวงชะตากับการพยากรณ์ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ เพื่อเช็คดวงล่วงหน้า ว่าราศีไหนดวงดี ราศีไหนดวงเด่น และราศีไหนต้องเตือนกันบ้างนะครับ แบบเน้นๆแบบเจาะลึกให้ชัดเจนกันไปเลยนะฮะ แล้วเรานะครับมาพบกันเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆกับการพยากรณ์ ของหมอบอยเคลียร์ชัดนะครับ เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ วันนี้ครับเราจะมาพยากรณ์นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ของคนราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สิบหก กันยายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ครับ เป็นจังหวะดวงดาวของคนราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้เรียกว่าเหนื่อยช่วงท้ายก่อนที่ดวงจะปัง ในช่วงดาวพฤหัสบดียกเข้ามาเล็งหลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ดังนั้นฮะเป็นจังหวะจะต้องพิสูจน์ตัวเอง เดือนนี้ครับจะมีดวงดาวถึง ห้า ดวงครับโคจรเข้าในเรือนอริ เรียกได้ว่าทัวร์ลงจัดหนักจัดเต็มให้คนราศีสิงห์กันเลยทีเดียว แต่อย่าเพิ่งเป็นกังวลใจไปครับ คนราศีสิงห์เป็นราศีเจ้าป่า เป็นราศีปัสสาวะ ดังนั้นนะฮะจังหวะดวงดาวที่เข้าเรือนอริ กับคนอื่นจะเสียหายครับ แต่กับคนราศีสิงห์กลับกลายดี เพราะดาวประจำตัวของคนราศีสิงห์ก็คือดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าในเรือนอริก็จริง แต่นะครับเข้าหลักเกณฑ์ที่สำคัญทางโหราศาสตร์คือเกณฑ์ปัสสาวะอุดมเกณฑ์ ซึ่งแปลว่าเหนื่อยแล้วดี เหนื่อยแล้วจะสำเร็จ เหนื่อยแล้วจะอุดมสมบูรณ์ ไม่ใช่เหนื่อยฟรี เป็นดวงจะต้องต่อสู้บากบั่นช่วงต้นๆ จะสำเร็จภายหลัง นะฮะ คนราศีสิงห์ช่วงนี้ครับ จะต้องอดกลั้นเป็นพิเศษ และระลึก ไว้เสมอว่าถ้าอดทนไม่ได้ก็จะเป็นใหญ่ยาก นะครับ อยากสำเร็จตามเป้าหมาย คนราศีสิงห์จะต้องอดทนอดกลั้นครับ และสามารถจะเอาตัวรอดไปได้อย่างแน่นอนครับ การงานครับยังเป็นจุดแข็งของคนราศีสิงห์ยังมั่นคงก้าวหน้าเติบโตไปในทิศทางที่ดี เพราะดาวการงานคนราศีสิงห์ก็คือดาวพระอังคารครับยังโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง ส่งผลที่หน้าที่การงานยังมั่นคงเติบโตดีนะครับ ขอเพียงอย่าไปแกว่งเท้าหาเสี้ยนไปมีปัญหาคนรอบข้างนะครับ หรือไปล้ำเส้นล้ำหน้า โดยเฉพาะเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีบารมีมี power จะทำให้เราตกงานถูกเด้งโดนเพ่งเล็งได้แบบไม่คาดฝันเลยทีเดียวครับ ต้องขอเตือนและขอย้ำขีดเส้นใต้ ตรงนี้เอาไว้เลยนะฮะ ส่วนการเงินครับดาวพุธคือดาวการเงินครับของคนราศีสิงห์โคจรเข้าในเรือนอริเช่นกันครับ ซึ่งเรียกว่าแหม รายจ่ายรายรับนี่เรียกว่าสวนทางกันครับดวงการเงินช่วงนี้อาจจะฝืดเคืองแบบภาระหนักๆชักหน้าไม่ถึงหลังเป็นจังหวะที่เรียกว่า ต้องหาอาชีพเสริมนะครับพยายามลงทุนนะฮะให้น้อยใช้ความรู้ความสามารถให้เยอะบริหารการจัดการการเงินแบบเศรษฐกิจพอเพียงไปก่อนรอให้สถานการณ์ดาวย้ายไปก่อนครับแล้วค่อยมาวางแผนการเงินกันใหม่ ด้านความรักครับช่วงนี้นิ่งๆไว้นะฮะขยับเป็นโดนครับหายใจเป็นผิด ความรักยังคงไม่ลงตัวครับมีเกณฑ์มีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งครับ มีแต่เรื่องวุ่นวายคนโสดครับจะมีคู่ยากเพราะเรื่องมากสเปคสูงนะฮะดูแล้วยังไม่โอเคในเรื่องความรักในช่วงนี้ของคนราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ หาโอกาสครับไปทำบุญเสริมนะฮะในเรื่องของการ แก้เคราะห์แก้คำนะครับในเรื่องของการปล่อยปลาหน้าเกียนทำบุญลงศพ นะครับแล้วก็ทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์นะครับ และอีกหนึ่งที่ครับถ้ามีโอกาสนะก็ไปกราบสักการะไปไหว้พระที่วัดลอยเคราะห์เพื่อลอย สิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวไปนะครับให้คนราศีสิงห์หลังจากนี้ไปเนี่ยดวงจะเปลี่ยนใหญ่หลังวันที่เก้า มีนาคมนี้นะครับเขาเรียกว่าชุดใจไฟกระพริบครับหลังจากนั้นทุกอย่างก็จะเริ่มลงตัวมั่นคง ก้าวหน้าเติบโตไปในทิศทางที่ดีครับ ก็ครบกันแล้วนะครับกับการพยากรณ์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ของคนราศีสิงห์หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์นะฮะประจำเดือนนี้นะครับ เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะฮะข้อมูลข่าวสารตรงนี้นะครับเอาไปวางแผนในการประกอบในการดำเนินชีวิตของคนราศีสิงห์นะฮะ เป็นไงกันบ้างครับถ้าชื่นชอบนะฮะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ โปรดกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอบอยด้วยนะครับจะได้มีผลงานดีๆ นะครับจะได้มีคลิปดีๆนะครับออกมาเผยแพร่แล้วก็ เอามา ให้ท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนครับกลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ